ปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยค่ะฉีดมาตลอด
ตลอดนะครับ
ค่ะ
ไอ้ความที่เรามั่นใจขนาดนั้นอ่ะผลผลิตอ่ะมันทำใบทำดอกหรือว่าทำผลยังไงครับในการสอนเป็นครั้งแรก
มันยังไงมันดีอะค่ะเพราะว่าตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเพราะว่าตอนนั้นที่ว่าดูของลูกพี่เขาเราเริ่มใช้อะมันประทับใจพอปลูกเราก็เลยลองใช้ดูทำดูดอกมันติดทุกต้นแล้วก็คือดอกไม่ค่อยร่วงใบอ่อนก็ไม่ค่อยไอ้นี่ไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ
ก็ถือว่าเป็นความสุขใจอันหนึ่งที่ว่าใบอ่อนนะครับแล้วผลผลิตขณะที่มีอยู่
ค่ะ ค่ะใช่
ไม่เกิดการถีบลูกแต่ประการใด
ใช่ใช่ถึงมีก็ไม่มากค่ะมีบ้างแต่ว่าไม่มาก
แล้วตอนนั้นน่ะเมื่อตอนที่เขาอายุ5ปีถูกไหมครับตอนนั้นน่ะผลผลิตของเขาลักษณะมันเป็นยังไงครับผลหรือว่าดอกมันมากน้อยขนาดไหนอธิบายโดยละเอียดให้ผมฟังเถอะครับ
ค่ะ ถามว่ามากไหมก็สำหรับปีแรกหนูว่าโอเคนะคะมันแทบจะทุกต้นต้นที่เราทำเพราะว่าตอนนั้นต้นมันไม่เสมอหนูก็ต้นที่เล็กหนูก็ยังไม่ทำแต่ต้นที่เราทำเนี่ยติดทุกต้นค่ะ
ก็หมายความว่าตอนนั้น230ต้นเนี่ยติดกี่ต้นครับ
น่าจะอยู่ประมาณ190ต้นค่ะ
190ต้นนี่คือส่มบูรณ์แบบแล้ว
ใช ใช่ค่ะใช่
สำหรับสอนเป็นแล้วเราตอนนั้นนะครับผลของมันเนี่ยครับที่ออกมาน้ำหนักรูปทรงเป็นยังไงครับตอนนั้นนะครับ
ปีแรกเนี่ยมันถามว่ามันจะสวยเหมือนทุเรียนแก่ไหมไม่แต่มันไม่ได้ขี้เหร่เลยค่ะแต่จะอยู่ประมาณ3 4 5
โอ้
น้ำหนักเขาจะอยู่ประมาณใช่เพราะว่าปีแรกเนี่ยเราจะเน้นเอาไว้เยอะหน่อยเพราะเรารู้ว่าถ้าเอาไว้น้อยเนี่ยมันจะเป็นโบ้แต่เวอร์แพนเขาก็จะปั้นตรงให้เราได้ดีอะค่ะหนู
ต่อลูกนะ นั่นคือตอนที่นั้นครับได้มากี่ตันครับ
ใช่ 9 ตันค่ะปีแรก
9ตันดีใจไหมครับในฐานะที่เคยทำสวนเจ้าอื่น
ค่ะ พี่ สุดๆเลยค่ะหนูปลดหนี้เลยค่ะที่หนูติดหนี้มา3-4 ปีตั้งแต่ปลูกอะหนูปลดหนี้เลย
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
โอ้โห ก็ย้อนกลับไปไกลเหมือนกันนะช่วยเหลือเรานะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าสุขใจเลยตอนนั้น
ใช่
เห็นว่ามาปลูกบ้านด้วย
ใช่ค่ะใช่
โอ้โหร้อย
เมื่อก่อนเป็นลูกจ้างเขาเราดูแลสวนให้เขา
ครับ
ค่ะดูแลหลายแปลงเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์เหมือนกันค่ะดูแลของเขาของเราเหมือนกันคือเราติดใจตั้งแต่เราดูแลให้เขาแล้วแล้วพอเรามาปลูกของเราเราก็ใช้ของเราต่อเนื่องเหมือนกันค่ะ